Volume trade รายวันเนี่ยตอนนี้เขาประมาณ สามหมื่น ล้าน
ค่ะ
คือเป็นรายย่อยหมด บ้านเราเนี่ย สี่หมื่น ล้าน แต่ว่ารายใหญ่เยอะถึงบอกว่าเวียดนามเนี่ยมันมีมันมีอะไรที่รอเราอยู่เยอะ
ค่ะ
รอว่าเป็น emerging เมื่อไหร่เนี่ย ต่างชาติเข้าได้เต็มที่ จะคิดดูมี demand ขนาดไหน เอาเข้าจริงๆ สองสาม ปีหลังเนี่ยกลายเป็นเวียดนามที่เข้ามาช่วยผม อ่าต้องรวมที่ผมพูดเนี่ยมันรวมเวียดนามเข้าไปด้วยนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าเพราะเวียดนามเนี่ยเอ่อผมจริงๆผมไปตั้งหลายปีละ
เจ็ดแปด ปีได้ยังอาจารย์?
เจ็ดแปดปีแต่ว่าเข้าไปแรงๆประมาณสักสี่ห้าปี
ค่ะ
สี่ห้าปีที่เข้าแรงสามสี่ปีแล้วเข้าแรงสุด แล้ว
อืม
เวียดนามจริงๆก็ดีตอนหลังเนี่ยแหละที่ที่ดีเป็นเรื่องเป็นราวนะปีนี้ก็ดีมาก
ค่ะ
ปีก่อนก็ดี มันก็ช่วยนะตัวนี้กลายเป็นนายแบกผมนะเป็นหุ้นนายแบก
อืมเป็น เดอะแบก ให้เหรออาจารย์?
เดอะแบกให้เออที่ทำให้อยู่ได้
ค่ะ
อืม
เออ
แล้วเขาดีมากเขาแล้วเขาไม่ใช่ดีแบบแค่ดัชนีหุ้นขึ้นนะ
ค่ะ
เขาแบบเมืองไทยเลยคือดัชนีอาจจะแบบก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าในในดัชนีตรงนั้นน่ะมันมีหุ้นบางตัวที่มัน outperform มากๆแล้วหุ้นพวกนั้นเป็นหุ้นที่เรียกว่า
อืม
วี ไอ หุ้น วี ไอ
หุ้น วี ไอ ที่ราคายังไม่แพง
เออเออนั่นแหละเขามีอย่างนี้อยู่ไงเขาอาการคล้ายๆเมืองไทยคือช่วงที่แบบว่าเหงาๆเนี่ยมี
ค่ะ
วี ไอ บางคนรวยเละเลยเพราะว่าไปจับหุ้นตัวที่มันร้อนๆแรงๆจับหุ้นตัวที่มัน perform ดีๆจริงๆแล้วก็จากตรงนั้นก็อาจจะใช้
อืม ค่ะ
margin ด้วยอะไรด้วยก็ก็เลยเลย perform มากๆเวียดนามตอนนี้มันเริ่มมีอาการอย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเวียดนามมีอาการอีกอย่างที่เหมือนเมืองไทยมากตอนที่เรากำลังบูมคือนักลงทุนรายย่อยแห่เข้าตลาด
ตอนนี้เริ่มมาแล้วใช่ไหมอาจารย์?
โอ้ตอนนี้นักลงทุนรายย่อยเขาเจ็ดล้านกว่าจะแปดล้านคนของไทยแค่ห้าล้าน
โอ้โฮ <chuckles>
เขาใหญ่กว่าไทยแล้วตอนนี้
เออ
นี่ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนไทยไม่ค่อยรู้หรอกว่า
แสดงว่าสภาพคล่องเขาเริ่มมาแล้ว
เออเขาเยอะกว่าไทย
อืม
ตอนนี้ volume trade ของรายย่อยของเวียดนามมากกว่า volume trade ของรายย่อยไม่ใช่รายย่อยนักลงทุนส่วนบุคคลไทยแล้วตอนนี้
อืม
หลายคนยังไม่รู้ไม่ได้ไปศึกษาไม่ได้เข้าตลาดไม่รู้ว่าเฮ้ยคุณไม่รู้หรอกว่าแต่ก่อนบอกเวียดนามมันตลาดไม่ค่อยมีสภาพคล่องนู่นนี่ไม่ใช่
ค่ะ อืม
ตอนนี้จำนวนคนเขาก็มากกว่า volume trade รายวันเนี่ยตอนนี้เขาประมาณ สามหมื่น ล้านแต่สามหมื่น
ค่ะ
ล้านนี้เนื้อเนื้อนะ
ค่ะ
คือเป็นรายย่อยหมดบ้านเราเนี่ย สี่หมื่น ล้านแต่ว่ารายใหญ่เยอะรายใหญ่ที่ว่านี่คือสถาบันนู่นนี่นะ
อืม แล้วก็ต่างชาติ
ต่างชาติต่างชาติเราเยอะมาก
ค่ะ
ต่างชาติเขาเกือบศูนย์
อืม เพราะว่าเขา
เพราะฉะนั้นจริงๆ
ยังไม่เป็น
สามหมื่นของเขานี่คือรายย่อย
ค่ะ
ส่วนบุคคลไม่มีสถาบันอีกสถาบันก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ อืม
มีแต่รายย่อย เพราะฉะนั้นพอรายย่อยมาเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีหุ้นที่แบบว่าอ้าวเฮ้ย perform ก็ไปเลย เพราะรายย่อยก็แห่กันมาซื้อมาซื้อมาซื้อ
อืม ค่ะ
แบบบ้านเรา
แต่มันก็จะผันผวนใช่ไหมคะอาจารย์คะเพราะว่าเป็นรายย่อย
ผันผวนดิ เออเหมือนบ้านเราสมัยก่อนก็ผันผวนขึ้นลงนะ
เออใช่ค่ะ
ขึ้นกันทีเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีปั่นหุ้น อะไรอย่างงี้ด้วย มีไหมคะอาจารย์?
ปั่นหุ้นเนี่ยยังน้อยยังน้อย แต่ก็มีบ้าง แต่เขาก็จับหนัก
ค่ะ
คนโดนปั่นหุ้นนี่ติดคุกไปเยอะแยะละไม่เยอะหลายคนละ
อืม ค่ะ
นะบางคนจะตายเอาเอาจะประหารเนาะ
อืม กฎหมายแรงนะ
ใช่แต่ว่าเวียดนามนี่ต้องเข้าใจว่าโครงสร้างตลาดหุ้นเขาไม่เอื้ออำนวยให้เกิดการปั่นหุ้น
เพราะอะไรคะ?
เพราะบริษัทเขา free free float แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ Free Float เยอะ
เออ free float เยอะ
ก็ปั่นกันลำบากนิดหนึ่ง
ปั่นยากปั่นยากแทบจะไม่ได้ แล้วก็ไม่มีเจ้ามือ
ค่ะ
ไม่มีเจ้ามือ
อืม
ยังไม่มีเซียนหุ้นยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีเซียนหุ้น ไม่มีรายใหญ่ ไม่มีอะไร ยังไม่มียังไม่เกิดไง
เป็นรายย่อยจริง ๆ เลยใช่ไหมอาจารย์?
มันก็คงจะเริ่มมีคนใหญ่ขึ้นมา แต่ว่าไม่ใหญ่แบบบ้านเรา
ค่ะ
เอาพูดง่ายๆไปเวียดนามเนี่ย ถามว่าใครคือค้าใหญ่เวียดนามเขาไม่รู้
นี่ ที่เนี่ยเรา เราอะมีสัมภาษณ์
อืม
สัมภาษณ์อาจารย์นิเวศน์ สัมภาษณ์เสี่ยยักษ์สัมภาษณ์เสี่ยป๋อง
เออ เออ
สัมภาษณ์ เสี่ยปูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ไอ้นั้นเขายังไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาบอกไม่รู้จักไม่ก็ก็คือนักลงทุนทั่วไป
อ๋อ
แต่เขาจะพูดว่าเออแต่ตอนนี้เริ่มมีแก๊งมีนู่นมีนี่คือเล่นหุ้นเป็นกลุ่มเป็นอะไรเพราะพวกนี้เพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ อา ค่ะ
เงินทองก็ยังไม่มาก เพราะว่าตลาดหุ้นยังไม่เป็นที่ที่ทำเงินแบบบ้านเรา
อืม
สมัยก่อนเนี่ยคือตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันเป็นที่ทำเงินแบบทำให้คนเป็นเสี่ยเป็นเป็นเศรษฐีได้ แต่เวียดนามมันยังไม่เห็นไง
อืม
พอยังไม่เห็นเนี่ย คนก็ยังเล่นกันแบบสนุกสนานเล่นกันแบบเก็งกำไร
เขาเรียกว่าเก็บ เก็บ เก็บกำไรกลับบ้านเออ
เออใช่ใช่
เก็บตังค์กลับบ้านรายวัน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อะไรอย่าง
แล้วก็ทิ้งของเลย
ใช่ใช่เขาเขายังเป็นอย่างนั้นอยู่
ค่ะ
ยังไม่มีใครบอกว่า วี ไอ ลงทุนเพื่อเกษียณลงทุนระยะยาวนู่นไม่มีอะ
อืม อ
เล่นหุ้นก็คือืเล่นหุ้นอย่าไปพูดเรื่องพวกนี้ยังไม่ยังไม่ถึงจุด
ม อืม ค่ะ
และคนของเขาเองก็ยังไม่ถึงจุดนั้น คนของเวียดนามเองเขายังเลี้ยงลูกอยู่เขายังไม่จุดว่าเฮ้ยลูกก็ไม่มีแล้วแล้วก็ตัวเองอ่าไม่มีลูกก็ต้องก็ต้องเก็บตังค์เก็บตังค์ลงทุนแล้วลงทุนที่ไหนต้องลงทุนตลาดหุ้น
ค่ะ อิสระแล้ว อืม
อาการอย่างนี้ไอ้ไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่รู้จักไม่มี
อืมอาจารย์เขามีสถาบันอย่างกองทุนรวมไหมคะ?
กอง กองทุนรวมเริ่มมี แต่ว่ากองทุนแบบกองทุนบำเหน็จบำนาญกองทุนไม่มีอะไรเงี้ยเอ่อกองทุนไม่ได้ยินพูดเลยไม่มีคิดว่า
อืม ไม่มีเลย โอ้ นี่แสดงว่า upside เขา ถ้าต่างประเทศเข้ามาสถาบันต่าง
อ่า
ๆ งี้เข้ามา upside เขาก็จะมีโอกาส
ใช่ มามหาศาลมหาศาลเอาแค่ว่าถ้าบริษัททั้งหลายเนี่ยบอกว่าต่อไปนี้ต้องมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพทุกบริษัทอย่างบ้านเรา
ขึ้นได้อีก อืม
โอ้มันจะเท่าไหร่
อืม
คนนั่นกี่เป็นร้อยล้านคนหนุ่มๆแน่นๆและคนงานเพียบเต็มประเทศเลยเพราะว่าต่างชาติมาลงทุนแบบมหาศาล
อืม
โรงงานทุกโรงงานบอกให้มีกองทุนนี้และกองทุนพวกนี้คุณเอาแค่ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์เข้ามาลงทุนหุ้นก็พอ
ค่ะ
นะแบบบ้านเรา ตลาดนี้ขึ้นไปเท่าไหร่ ใช่ไหม
อืม
มันยังไม่มีเลยไง
ค่ะ
ถึงบอกว่าเวียดนามเนี่ยมันมีมันมีอะไรที่รอเราอยู่เยอะ รอว่าเป็น emerging เมื่อไหร่เนี่ย ต่างชาติเข้าได้เต็มที่ จะคิดดูมี demand ขนาดไหนเข้ามาซื้อหุ้นตัวใหญ่ๆปุ๊บขึ้นไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนบำเหน็จบำนาญราชการกองทุน อะไรก็แล้วแต่ long term fund อะไร มันจะมันจะไปขนาดไหน
อืม อาจารย์คะ แต่ว่าคนที่ตอนนี้เริ่มขยับเข้าไปเนี่ย ก็หวังว่าเขาจะได้เป็นตลาดหุ้นเกิดใหม่ปีนี้ มีโอกาสไหมอาจารย์เขยิบมาหลายปีแล้ว
ก็ ก็มีส่วน คือผมก็รอมาเนี่ยรอมาหลายปีแล้ว
เออ
คือเวียดนามมีปัญหานิดหนึ่ง
ค่ะ
คือ ภาครัฐเนี่ยผมว่าเขาไม่แข็ง
อืม
คือคนที่อยู่ภาครัฐอะยังไม่เก่งในด้านของเศรษฐกิจไม่ไม่เก่งในด้านของการ implement นโยบาย สังเกตดูว่าเวลาเขาทำโครงการของรัฐเนี่ยไม่ว่าจะรถไฟฟ้า แบบบ้านเรารถไฟฟ้าใต้ดินนู่นนี่
ค่ะ
ทำชาติหนึ่งก็ไม่จบ
อืม
จะทำนู่นทำนี่นานมากแบบบ้านเราสมัยก่อนไง สร้างสนามบินบอกสุวรรณภูมิอ่ะสามสิบปีแล้วยังไม่เสร็จเลย
<chuckles>
แต่พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นเร็วเลย
เออ ใช่ค่ะ
เวียดนามตอนนี้เป็นยังไงคือสมมติว่าตลาดหลักทรัพย์บอกว่าเอ้ยทำไมไม่มีอ่ะทำไมไม่ตั้งกองทุนนู่นกองทุนนี้ทำไมไม่ให้มีเอ็น
อื ม
วี ดี อาร์ ล่ะทำไมไม่มีเขาจะได้มาลงทุนได้
อืม
มันไม่เกิดหรอกเพราะว่า ผู้ เจ้าหน้าที่ตลาดไม่รู้จัก ไม่รู้จักเป็นราชการ
อืม
อาจจะไม่เคยไปดูว่าเขาทำกันยังไง หรือบางคนก็บอกกลัว เพราะว่าเขาโดนจับไปหลายคน
ค่ะ
นะที่เขา
อืม
ทำนู่นทำนี้แล้ว สุดสุดท้ายโดนจับเพราะว่าทำผิดอะไรบางอย่างเราไม่รู้
อ๋อ กฎระเบียบเนาะ
เอ่อก็กลัว เพราะตอนนี้เวียดนามคนเวียดนามเขากลัวกันมีการประหารชีวิตด้วยบางคนถ้าทำผิดพลาดใช่ไหม
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเวียดนามต้องบอก
อืม
เราก็คิดว่าเอ๊ะเห็นยากเลยคุณก็ทำ เอ็น วี ดี อาร์ ให้ต่างชาติมาลงทุนได้ แต่มันไม่เกิดเพราะไอ้คนคิดไม่กล้าคิด เดี๋ยวเดี๋ยวตาย
อืม อืม
เอ่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แสดงว่าอาจารย์ไปที่เวียดนามมา เจ็ดแปด ปีแล้วเนี่ย
อืม
เอ่อ พอร์ตระหว่างเวียดนามกับ
อืมอืม
ประเทศไทยอันไหนให้ผลตอบแทนอาจารย์ได้เป็น เป็นที่พึ่งได้คะ เป็นกอบเป็นกำได้มากกว่ากัน
ตอนนี้มีแต่เวียดนามแล้วนั่นเอง ไทยนี่ไม่เป็นที่พึ่งแล้ว
อืม
ไทยนี่แค่เสมอตัวก็ยังยากอยู่ตอนนี้
อืม
นะ ก็ก็อย่างที่ว่าเนี่ยห้าปีสิบสิบปีไม่ไปไหน
ค่ะ
เราอาจจะดีกับตลาดนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ทำให้เรารวยละเพราะว่า
อืม
คุณดีกับตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดลบห้าคุณได้ห้าอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะรวยได้ยังไงเอออะไรมันยากไง
เสมอตัว อืม
มันยาก
แล้วอาจารย์จะ เอ่อ คิดว่าจะค่อย ๆ ทยอยออกไปไหมคะ แล้วจะไปนอกเหนือจากตลาดหุ้นเวียดนามไหมคะ?
ไป จริงๆตลาดเวียดนามเนี่ยมันก็จะมีจุดอ่อนนิดนึงว่า คือมันเป็นตลาดต่างชาติที่โบรกเกอร์ไทยเนี่ยไม่ค่อยสนใจ
ค่ะ
เพราะว่า มันไม่มีหุ้นใหญ่ๆหุ้นเด่นๆที่
อืม
จับมาทำเป็น ดี อาร์ เป็นนู่นนี่ ใช่ไหมถ้าเราไปซื้อหุ้นเวียดนามตอนเนี้ยส่วนใหญ่ก็ต้องเข้าไปตลาดเวียดนาม ถ้าเข้าเมื่อไหร่เนี่ยกลายเป็นว่าคุณต้องเสียภาษีส่วนบุคคลละถ้ากำไรและเอาเงินกลับใช่ไหมคนก็ไม่อยากไปเวียดนาม
อืม
แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราไปหุ้นอเมริกาไหมนะ Facebook นู่นนี่ Google Apple อย่างเงี้ยได้เพราะว่าเขาเขามี ดี อาร์ นะโบรกเกอร์หลายแห่งก็บอกเดี๋ยวนี้เรามี ดี อาร์ หุ้น Apple คุณซื้อ ดี อาร์ หุ้น Apple ก็เหมือนซื้อหุ้นในประเทศไม่เสียภาษีอ่าใช่ไหมเพราะนั้นผมก็ไปเวียดนามตอนนี้ก็คิดว่าพอละ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ค่ะ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยเพราะมันโตขึ้นมาเยอะ ต่อไปถ้าจะย้ายไปก็จะย้ายไปลงทุนพวกหุ้นอเมริกาหุ้นโลกหุ้นจีนที่มี ดี อาร์ อ่า
อืม
คือต้องการซื้อขายหุ้นต่างประเทศที่เป็น list ในตลาด domestic ของเราของไทย
ค่ะ
เวลาผมขายผมจะได้ไม่เสียภาษีตอนเนี้ยหุ้นเวียดนามผมถ้าผมขายผมเสียภาษี
อ๋อ ค่ะค่ะ แต่อาจารย์ก็ตั้งบริษัท
ตั้งบริษัทตีแตก
อยู่ที่นู่นเลย
บริษัทอยู่ที่นี่บริษัทอยู่ที่นี่เป็นบริษัทไทย
ตีแตก อ๋อ บริษัทอยู่ที่นี่ ค่ะ
แต่ว่าบริษัทไทยสามารถลงทุนได้ทั่วโลก
อืม
แต่เราเสียภาษี
ค่ะ
กำไรเมื่อไหร่ต้องเสียภาษีทันที
โอเค ก็เอากลับมาเมื่อไร ก็คือต้องเสียภาษี
ไม่ต้อง ไม่ไม่เอากลับก็เสียภาษี
อืม
อ่าบริษัทเนี่ยบริษัทไม่เกี่ยวกับพื้นว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกับเราเป็นบริษัทใหญ่ๆของเราอ่ะแล้วไปลงทุนต่างประเทศ
ค่ะ
ไปทำโครงการต่างประเทศกำไรก็ต้องเสียภาษี
อ
เอากลับไม่เอากลับก็ต้องเสียภาษีไม่เกี่ยวกับการเอากลับไม่เอากลับ
ืม อ๋อ นั่นแสดงว่าบริษัทตีแตกของอาจารย์เนี่ย เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย แล้วก็คือไปถือหุ้น
ใช่
ที่ตลาดหุ้นเวียดนาม
อ่า
แล้วถ้าแบบว่าจบปีปุ๊บมีกำไร
ต้องเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องเสียภาษี เพราะมันคือบริษัทที่สัญชาติไทย
อืม
อยู่ในไทยแล้วไปลงทุนต่างประเทศ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องเหมือนบริษัทไทยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เลยคุณทำที่ไหนก็แล้วแต่คุณไปมีโครงการทั่วโลก
อืม อืม ค่ะ
กำไรก็ต้องเสียภาษีแต่ขาดทุนก็เอามาลดได้
อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ